สวัสดีทุกคน ตอนนี้ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วนะ หญิงแย้ก็ต้องมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อเตรียมพร้อมต่อวันวาเลนไทน์ที่จะเกิดขึ้น ใครไม่มีหึงขอให้มีหึง ใครที่มีอยู่แล้วก็ขอให้รักกันไปนานๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาแนะวิธีการทำให้ผิวของเรามันผ่องแผ้วสว่างสดใสก่อนจะถึงวันวาเลนไทน์นะคะอ่ะเริ่มจาก Flash บี บี กันก่อน ก็ได้แนะนำกันไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ทุกคนติดใจกันมากยอดไลค์สูงมากคลิปนั้นไม่รู้ว่าเข้าใจ ไม่รู้ว่าพูดเยอะไปหรือเปล่านะคะ พูดไม่หยุดเลยพูดเป็นต่อยหอยพูดจนลิงหลับเลยนะคะ ว่ามันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยปลื้มนางนางออกมาโอเค แบบว่าทาไวห้าวิเปลี่ยนชีวิตได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยมีคนมาถามอีกว่าเอ้ยมีอะไรแนะนำอีกหรือเปล่า ก็มีแน่นอนนะคะ นั่นก็คือ เอากล่องให้ดูก่อน หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะคะ เลล่าอีกแล้วนะคะ เป็นเจ้าเดิมเพราะว่าเลล่านี่เป็นสุดยอดแห่งครีมตัวขาว เนื่องจากว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมเอ้ยเอ้ยไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องนะคะ ไม่ไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ลีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปีไหนไม่รู้ช่างมันนะคะ คือเลล่าเป็นเจ้าแรกๆที่ทำครีมตัวขาวออกมา เรียกว่าตั้งแต่ตอนที่ทาแล้วต้องตบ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 อย่างนี้นะคะ หลายคนก็ถามว่าตบทำไม คำตอบก็คือหนึ่งเอาให้มันเนียนนะอะสองติดทนนานสามเป็นการกระตุ้นเซลล์ผิวจ้า เวลาที่เราตบผิวเนี่ยรู้ไหมมันจะทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เรียกว่า blood circulation อันนี้คิดเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเวลาเวลาเรารู้สึกว่าเออทำสปงสปาอะไรอย่างงี้เขาก็จะตบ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 ให้เรา แล้วก็รู้สึกเฮ้ยมันโอเคเป็นการผ่อนคลายผิวอย่างหนึ่งทำให้ผิวเราแดง จริงหรือเปล่าแดงเพราะโดนตี เออเอาว่าช่างมันดีกว่านะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครที่ชอบระดับความขาวแบบพีคสุดก็ต้องแนะนำเป็นของใหม่แบบนี้นะ มันจะอยู่ในกล่องแบบนี้ที่บอกไปนะคะ มีตั้งแต่สีม่วง สีม่วงเนี่ยมันจะผสมกากเพชรนะคะ มี glitter shimmer วิงวิง แล้วก็สีชมพู นี่ในสีชมพูนี้สีชมพู จะเป็นเนื้อสีชมพูนิดๆอ่อนๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวค่ะ ปากการาชนั้นแลนะคะ จริงๆแล้วใครใช้สีอะไรก็ได้นะคะ อยากจะใช้อะไรก็ซื้อมาใช้ แต่อันนี้มันจะขาวสุดนิดนึง ดังนั้นเวลาทาเนี่ยด้วยความที่เป็นครีมอาจจะเกลี่ยยากหน่อยนะคะ ดังนั้นแย้แนะนำเป็น เทคนิคใหม่ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์แบบนี้เลย คือใหม่มากเนื่องจากว่าเราจะเอาสองตัวนี้มา featuring กัน นั่นก็คือกูต้าบีบีปกตินะคะ ขออนุญาตใช้สีชมพู บีบลงไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการความวอกขนาดไหน ถ้าสมมติว่าใครอยากจะวอกมากๆ ให้ใช้ตัวนี้เยอะๆนะ ใช้ตัวนี้เยอะๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า เฮ้ย วันนี้รีบ มีธุระต้องรีบไปต่อ ต้องกิน แมคโดนัลด์ เค เอฟ ซี อะไรอย่างนี้ คือรีบจัดนั่นเองนะคะ ก็ต้องใช้ตัวนี้น้อยๆ ผสมกับเจ้า Flash บี บี เลล่าสเปรย์ โอ้ไม่รู้เรียกชื่อถูกชื่อผิดมั่วไปหมดแล้วนะคะอ่ะเรียกว่า Flash บี บี เลล่าสเปรย์ละกันอย่างนี้ แล้วก็ฉีดเข้าไปปุ๊บสองสามสี่ห้าหกสูตรแย้ค่ะ ฉีดหกครั้งนะคะ ให้ทั่วครีมแบบนี้เลย นี่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ทามันเข้าไปค่ะ นี่ เป็นไงคะอ่ะประเมินราคากันเห็นปะคือมันทาได้ไวมากแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องผิวลอกด้วยเนื่องจากว่ามันให้ความชุ่มชื้นผิวในระดับที่กำลังดีนะคะแต่แนะนำว่าอาจจะต้องทาในห้องแอร์นิดนึงถ้าเกิดว่าไปทากลางแจ้งก็อาจจะเหงื่อออกแข่งกับครีมออกได้นะคะไม่ควรค่ะแนะนำให้ทาในห้องแอร์เท่านั้นนี่เป็นไงระดับความขาว A บวกบวกบวกแล้วก็ระดับความเนียน A บวกบวกบวกระดับความเร็ว A บวกบวกบวกคือทุกอย่างโอเคหมดแย้แนะนำเลยนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแย้จะชอบผสมเจ้าตัวนี้ให้เยอะๆหน่อยเนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่ได้ต้องการความขาวนะเราต้องการความขาวแบบพอดีพอดีผู้ชายจับไม่ได้อะไรอย่างงี้มากกว่าเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นสีชมพูผสมสีชมพูกูต้าอย่างนี้ผสมกับตัวนี้ตัวนี้นี่ไปก็โอเคนะถือว่าโอเคถือว่าอยากจะผสมสีอะไรก็ลองดูนะคะแต่ชอบกากเพชรก็ต้องสีม่วงเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะทั้งสองตัวนี้ก็มีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงผิวเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกูต้ายามาฮ่าฟีโน่ฟีโอเนี่ยโอ้ยมั่วไปหมดแล้วนะคะอย่าอย่ามอเตอร์ไซค์อย่าพูดถึงไม่รู้จักไม่เคยขี่นะคะขี่ไม่เป็นแต่ว่าบิดกระจายโอเคก็วันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของความคุ้มค่าจะมาบอกกันคือ ไม่เคยเห็น บี บี ยี่ห้อไหนนะคะที่ให้ปริมาตรเยอะขนาดนี้อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรอันนี้สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรคือทากันจนหมดครีมหมดอายุก็ยังก็ยังเหลืออยู่ <laughs> ไม่ขนาดนั้น เออเอาเป็นว่าใช้ได้นานจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครใช้ทุกวันนี่ สองสาม เดือนก็ยังไม่หมดนะจ๊ะเพราะว่าคุ้มค่ามากเหมาะสำหรับเด็กมัธยมวัยใสอย่างหญิงแย้นะคะมีน้องเบนกี้เป็นไอดอลด้วย <laughs> โอเคแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าตอนนี้แดดร้อนมากแดดร้อนถึงอากาศเย็นแต่แดดร้อนมากนะคะคือเห็นแบบนี้ห้อยตากแดดกันใหญ่เลยนึกว่าแดดจะไม่ทำให้ดำดำจ้าพูดเลยเพราะว่าปริมาณรังสีเท่าเดิมแต่ว่าตอนนี้อากาศมันดีอย่าไปหลงเชื่ออากาศนะจ้าอากาศเย็นอย่างนี้เวลาตากแดดก็ดำเหมือนกันตัวนี้มีกันแดดด้วยนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงเอาเป็นว่าก็อย่าลืมไปหามาผสมกันเล่นดู featuring กันดูสนุกดีนะคะใครไม่เคย featuring ก็ลองดูอ่าถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลค์ ไลล่า ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ้ยไม่ใช่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ Facebook Facebook ของนางเป็นแฟนเพจนะคะก็คือ Like Layla Fan Page นั่นเองรวมไปถึงร้านค้าจำหน่ายร้านค้าตัวแทนจ่ายนำเอ้ยร้านค้าตัวตำจ่ายแนนเอ้ยร้านค้าตัวแทนจำหน่าย แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย ล้านกี่ล้านก็ไม่รู้นะคะทั่วประเทศก็เยอะเหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่าวาเลนไทน์ปีนี้นะคะก็อย่าลืมมาละเลงผิวให้สวยงามเตรียมพร้อมรับวันตรุษจีน สรุปวันอะไรกันแน่ไม่เข้าใจที่พูดวันนี้งงไปหมดแล้วนะคะอ่ะก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมฉีดสเปรย์แสนหอมของเรราไปด้วยนอกจากเราจะขาวเราต้องหอมด้วย โอเคปะ